บักหนึ่งว่า อย่าจุ่มนะ ข้อยสิเป็นหวัด <laughs> เอาก็มีเอฟซีหน่อยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอากาศบะเมืองอุดร เมืองอุดรฝนตกเมื่อวานนี่ตกแฮงเนาะ ที่ตลาดหนองบัวไหม ป๊าด ตกแฮงคักแฮงดี เอาได้ถ่ายแป๊บนึง 8 นาที ตัดบ่โดนดอก เล่มพอแอะแงะแอะแงะ ดูพี่น้อง ดู สนามกีฬา อันบ้านพักคนชราอยู่อุดร เด้อ ผู้ใดสิมาหาเที่ยว มาอุดรก็มาหาแวะมาเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปายค่ะ เอฟซีที่รักที่น่ารักนะ เอฟซีสาวอุดร สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สาวอุดรลืมสวัสดีเพิ่น มาหาถ่ายบรรยากาศกันเลย เบิ่งขี้ฟ้ามื้อนี้คือทรงสิบ่คือ มื้อวานนี่ตกแฮงอีหลี นี่บ้านพักคนชรา แต่ก่อนก็ได้มาตัดผมให้เพิ่นฟรี ตัดผมให้ซุมบ้านพัก โอ้ ซุมเพิ่นมาอยู่นี่นะ ซุมเพิ่นมาอยู่บ้านพักคนชรานี่ล่ะ <coughs> ย่างจักเบิดกันเด้อย่างไปเบิ่งบักตองน้อยก่อนแป๊บเดียว โอ้ ต้นบักตองไหม พุ้น พุ้นอะ พุ้นอะ โอ้ ต้นบักตอง ต้นบักตอง เก็บบักตองกันพี่น้อง เก็บบักตองกันเด้อ โอ้ย ได้บักตองกันนี่ โอ้ มีต้นเน่าๆ บักตองบักม่วงอยู่แถวนี้มีแต่เน่าๆ เว้ยพี่น้องเอ้ย หล่นลงมามันเน่าเว้ย เอาละ เก็บบักตองมา เก็บบักตอง ตองหยัง หน่วยบักตองก็ส่ำหน่วยบักนาวนี่ หน่วยบักนาวใหญ่ส่ำบักพร้าว หน่วยบักนาวใหญ่ส่ำบักพร้าวแล้ว โอ้ย คือบ่มีมือจับบาดทีนี้ เอา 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 โอ้ย คือบ่มีมือจับ จับบ่เบิด โอ้ พุ่นน่ะ ลงพุ่น พุ่น เก็บบ่เบิด บ่มีมือแหม มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็เก็บหมากอันนี้ เออ อย่าพึ่งเด้อค่ะพี่น้อง จับอันนี้ก่อน เออ มาบัดนี้มา เบิ่งแดดบ้านหมู่ข่อยดู อย่าวินเด้อค่ะเด้อ อย่าวินเด้อ อย่าฝ่าวินเด้อ เบิ่งแดด เบิ่งแดดดู เบิ่งแดดดู เบิ่งแดดนำกันนะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดผมจ้ะ บ่ได้ไปเฮ็ดผมให้ลูกค้าเลย มื้อนี้ก็ได้ เลยสิล้ม เลยสิตำตอหัวสักกระเทียม หลายหลาย แต่มันบ่มีมือจับ มีไงก็มี ขึ้นไป 3 นาที แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว โอ้ เฮ็ดตรงว่าเฮ็ดถนนจนว่ากายเข้าไปเลยเนาะ ต้นบักตองอยู่ในพี้ เฮ็ดอันเป็นตั้งหลายเลย คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้หลายนาทีก็ซ่างมันเถอะ มีธุระไหมคะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้โชคดี